สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมบักนักไวโอลินจาก Music Diary Band นะครับ วันนี้กระผมก็ขออนุญาตนำพาผู้ชมทุกท่าน มากันที่สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า หรือลุมพินีวัน เป็นอุทยานที่น่ารื่นรมอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองเทวทหะกับกรุงกบิลพัสดุ์ เป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ปัจจุบันเรียกว่ารุมมินเด อำเภอไพราวา ประเทศเนปาล ห่างจากพรมแดนอินเดียราว ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิ่งที่ค้นพบคือ สร้างวัตถุเก่าแก่ สระน้ำที่พระนางสิริมหามายาทรงสนาน รูปปั้นหินอ่อนตอนพระนางประสูติพระราชโอรส และเสาหินที่พระเจ้าอโศกมหาราชจารึกไว้ว่าเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า ลุมพินีวันเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญหนึ่งในสี่สังเวชนียสถานของชาวพุทธ เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะผู้ซึ่งต่อมาตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพุทธสังเวชนียสถานสี่ตำบลเพียงแห่งเดียวที่อยู่นอกประเทศอินเดีย